สวัสดีค่ะพ่อพ่อเต้าค่ะ
อืมนี่แหละ
เนาะสวัสดีตอนแรงๆอ่าเล่าแม่พ่อออกเก้าแปดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดเนาะค่ะ เก้าแปดหนึ่งเนาะค่ะ
มันก็ มันก็อยู่กับเลขห้าน้อยนั่นล่ะสุดใหญ่ไปดันหกหนึ่งก็มี
หก เจ็ดเจ็ดเนาะหนึ่งหก มันนี่เลขวิ่งเลขวิ่งรูดหกมาเต็มเต็มเข้าตัวเน้นเนาะค่ะพ่อเนาะ ตัวเน้นเข้าแล้วก็มีเจ็ดเนาะค่ะสุดวินมีเจ็ดนะ
อืม
หลักร้อยหกป้านหลักร้อยคือแม่นแท้พุ่นนะ หลักร้อยเข้าหกตรงๆจับอยู่เนาะหกแม่ หกศูนย์ว่าท่าน
มันบ่ มันบ่มีหนึ่งคันมันมีหนึ่งมันก็ถือกันแล้วเลขเลขตารางมันบ่มีหนึ่ง
เนาะ แต้มเดียวเนาะค่ะนี่แต้มเดียว
จับไป เออ จับไปบ่เป็นเด็กคันบ่
หกหนึ่งหนึ่งหก แปดเจ็ดว่าท่าน แปดเจ็ดนี่ก็ออกเจ็ดเจ็ดกันจันกันบ่เบิ้ลนี่ก็สิแปดเจ็ดไว้ยังตรงๆเลยเนาะมื้อนี้เนาะมื้อวานมื้อวันศุกร์มา
พุ่นพุ่นแล้ว อืมคันบ่เบิ่น
เนี่ย
คือหมดนี่ล่ะ
แม่น คันเบิ้ลนี่แต่ละเซียนนี่สลบเหมือนกันหมดเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่เอาเลขเบิ้ลอยู่แล้วเนาะค่ะ แต่อาจารย์แต่ละเซียนก็ได้ถือว่าเลขหลักร้อยก็เข้าที่หกตรงๆเนาะค่ะงวดนี้เนาะ วิ่งรูดเข้าหกอยู่นะคะ แล้วก็ สี่เก้าหนึ่งแปดงวดก่อนนี่เข้าแต่เลขวินเด้องวดก่อนนี่ ก็ถือว่าเอ้าคันสองงวดปานนี้ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะ งวดนี้เอาคักๆนะพ่อ บัดนี้ พ่อเต้า ของพ่อเต้านี่ปกติเพิ่นเข้าดีอยู่ เข้าดีคือหยังนี่ของพ่อเต้า ตามต่อเนาะค่ะ ตามต่อแนวทางพ่อเต้า มื้อนี้แนวทางเพื่อนบ้านเป็นจั่งใดก่อนค่ะพ่อเพื่อนบ้านเขาดีคักบ่มื้อนี้
มันเข้าแล้วมันไอ้พิเศษก็ได้แล้ว
บ่
กาชาดก็ได้
โอ้
ลาวสตาร์ก็ได้
โอ้ โอ้มื้อนี้เขา
วิ่งสี่กับห้า เออวิ่งสี่กับห้ามันก็มาแล้วเด้สี่แปดไอ้ สี่แปดไอ้กาชาดก็เด้ก็มาแล้วเด้
โอ้ มื้อนี้เขาหลายอะรายการอยู่ตัวนี้แหม
แต่ว่าบ่ให้คู่ไปบ่ให้ปูไปคู่หนึ่งบ่ให้ตั้งแต่ศูนย์หนึ่งเนี่ยมันก็ออกอีหลีกาชาดศูนย์หนึ่งอ่ะ
สามสิบเก้า อืม คือบ่ให้เพิ่นไปเบิดโลด
บ่ บ่ให้เราไปหลายโตเด้ให้เราฮอดแค่เก้าศูนย์แม่
จ้ะ
แล้วมันก็ออกอีหลีเก้าศูนย์นั่นน่ะ
บ่แม่นเราเต้นอยู่บ่
เราบ่ได้ซื้อแนวหมู่นี่เราเราได้ซื้อแต่เจ็ดหนึ่งอะล่ะก็ต้นเน้นซ้ำ เน้นเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งซ้ำมัน ถามแต่ถามปู่เบิ่งก็ได้ตัวว่าบ่เสียพอ
โอ้ยบ่ได้ว่าบ่เชื่อเนาะคำก็ว่าจังใดก็จังซั่นล่ะเนาะ ก็เชื่ออยู่นั่นล่ะบ่เชื่อปรมาจารย์ก็สิไปเชื่อไผเนาะ
อืม อืมลาวสตาร์ลาวสตาร์มันเข้าทั้งเก้าศูนย์ทั้งศูนย์หนึ่งหมดเลย
ปาดโธ่ คือคักคือแน่แท้
อืม
เอาเอาเอาบัดนี้ไปลาวต่อเฮา อันนั้นว่าไปเอามื้อหน้าจั่งตามใหม่บ่ได้ส่งให้ไลน์กลุ่ม บ่ได้เอานำพ่อมื้อนี้เพราะว่าติดงานส่วนตัวเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ เอาวิ่งรูดหยังพ่อมาค่ะพ่อเต้า
วิ่งรูดสามกับแปด
สามกับแปดเนาะค่ะ วินจ้ะพ่อ
มีสี่มีห้ามีเก้า
อีก
มีสี่มีห้ามีเก้า แล้วก็ มี มีเจ็ด
ค่ะ
แล้วก็มีสอง
สองนะคะ สี่ห้าเก้าเจ็ดสองเนาะ วิน หลักร้อยเนาะค่ะหลักร้อยที่แม่นยำเนาะหลักร้อยพ่อค่อนข้างแม่นยำมากเนาะ ขอหลักร้อยเด้อจ้ะ
หลักร้อย
จ้ะ
หลักร้อย เอาแปดได้ละ
หลักร้อยมีแปดเม็ดเดียวบ่จ้ะ
เอาแปดตัวเดียวหลุด
ปาด โคโลรถเนาะ
อืม
วิ่งรูดสามกับแปดเน้นตัวใดค่ะ
เน้นที่ เน้นที่แปดนั่นล่ะ
เน้นแปดนะ บัดนี้จับสองตัวนะคะสองตัว มาค่ะพ่อเลขสองตัว
สองตัวก็มีสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
สามเจ็ด สามแปด สามเก้าอีกตัวหนึ่งจ้ะ
นั่นละได้สามตัวละ
ฮะ
สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
อ๋อต่อมานี่จ้ะ
บัดนี้ก็ ห้า ห้า ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า
ห้าเจ็ดนะคะห้าแปด ห้าเก้าค่ะ
เออบัดนี้ก็ สี่เจ็ด สี่แปด
สี่แปดค่ะ
บัดนี้ก็ มีสองแปดสองเก้านั่นล่ะ
สองแปดสองเก้าค่ะ
เออเท่านั้นล่ะ
เฮ้ย งวดนี้ขึ้นหน่อยเลยสิบสุดบ่
หนึ่ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเอาอะไรแม่นบ่
ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าเอาแล้วสี่เจ็ดสี่แปดเอาแล้วสองแปดสองเก้าเอาแล้ว
เออ บัดนี้ก็อันนี้เด้สามเจ็ดสามแปดสามเก้าเด้
สามเจ็ด สามแปดสามเก้ามันก็สิเกิดตัวมันนี่ ขาดอีกแค่สองคู่ สามอ๋อนี่เด้
ก็พอก็ว่า
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าเอาแล้ว
เออให้
<laughs> ฟังเด้อฟังเด้อ
เออให้ พอก็ว่าวิ่งสามกับหลักสามกับมีก้อนขึ้นก้อนหมู่กับมีสามเจ็ดสามแปดสามเก้า
แม่นแม่นเอาฟังเด้อบัดนี้สามเจ็ดสามแปดสามเก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสองแปดสองเก้าเอาขาดอีหยังบัดนี้เอามา
เออ
พ่อ
มันได้จับตัวโตคือว่าเกินกันซั่น
มันได้สิบชุดสิบคู่
เออสิบตัวคือคือพ่อนั่นล่ะเอาเท่านั้นล่ะ
บ่ ฮะ
อืม
โอ้ขึ้นหน่อยหางลงเนี่ยบัดนี้ หายไป
จักหน่อยสิเลี้ยวหอดหู จักหน่อยสิเลี้ยวหูค้างพุ่นละบัดนี้
<laughs> เอาเอาเอาคันซั่นเหลือเอาชุดเดียวมอต้อซะไปมาแคนแคนรถ <laughs> เอาตัวเดียวโดดๆเลยหรือมาเอาสองตัวก็บนก็ล่างเท่านั้น
บ่ บัดนี้ก็ คันอยากได้ อีกสูตรหนึงนั่นน่ะมันได้สิบตัวแม่นบ่
จ้า
เอาใส่สองอัน อันพอใส่สองเจ็ดสองแปดแล้วแม่นบ่
สองแมนอยู่ จ้า
สองเจ็ดมีบ่
สองเจ็ดไม่มีมีแต่สองแปดสองเก้า
เออ เออเอาสองเจ็ดสองแปดสองเก้านั่นละ
สองเจ็ดเพิ่มตัวหนึ่งเนาะค่ะสองเจ็ด อ่ะ
อืม
ขาดอีกตัวหนึ่งมานี่สิได้สิบสอง
นั่นละ คันอีกตัวนึงก็เอาสองหกก็ละเอาเป็นสิบสองเลยล่ะ
สองหกเนาะค่ะ
อืม
ได้สิบสองชุดพอดี เอาบานี้ อ่า เน้นจ้ะ
เน้นสาม สามเจ็ดสามแปดสามเก้าละ
เน้นสามเจ็ด สามแปด สามเก้า ค่ะ
บัดนี้ก็สี่เจ็ดสี่แปด
สี่เจ็ด สี่แปด ยังอีก
สองแปดสองแปด
สองแปดยังอีก
เออ หมดแล้วหกตัวละ
จ้ะ เอา
ถ้าสิเน้นสิบสองตัวสิโพดโพด
ได้สิบสองพอดี
ละคันคันสิเน้นเนาะคันสิเน้นเนาะสิบตัวแล้วก็สิโพดโพด
เน้น เอาพ่อเต้าลาววันจันทร์ยี่สิบเจ็ดตุลาสองห้าหกแปดวิ่งลูดสามกับแปดนะคะเน้นที่แปดวินมีชุดวินมีสี่มีห้ามีเก้ามีเจ็ดมีสองนะคะหลักร้อยแปดเม็ดเดียวนะคะ สองตัวมีสามเจ็ดสามแปดสามเก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสองแปดสองเก้าสองเจ็ดสองหก เน้นที่สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสองแปดนะคะดอกจันพิเศษพี่บอกค่ะพ่อ
มีสับขาหลอกคนหนึ่ง
โอ้ตัวไหนนะมันนี่
หืม
ตัวไหนพ่อตัวไหน
สับขาหลอก สับขาหลอกคนก็คือสองเจ็ดกับสองแปดนี่ครับ
สองเจ็ด กับสองแปดโอ้คือสิซับขาหลอกทำไมเนี่ย
เออ
คือวางสั่นเนาะ เป็นแนวไหนเนาะคือว่าซับขาหลอก
เลขเลขประจำวันมันงวดนี่มันต้องมีเจ็ดมีสองมีแปดครับมึง
อ๋อ ตามนี้เนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดตามพ่อเต้างวดที่แล้วบ่ทันได้ ลงคลิปพ่อเต้าเพิ่นถามหาก็เลยว่า เดี๋ยวลงให้สนอกเมื่อวันศุกร์เนาะ ตามพ่อเต้าด้วยค่ะเพิ่นก็ได้น้ำไผเพิ่นก็ตามคนนั้นเนาะ
ว่า อืมขาดขาดแต้มเดียวว่างั้นมันบ่มีหนึ่งอยู่ในสูตรคันมันมีหนึ่งก็เข้าเต็มๆเลยแหละเนาะ
เนาะ อ๋อ
เออวิ่งหกแม่เน้นที่หกแม่
จ้ะ เอา ตามนี้เนาะค่ะ
ฮัลโหลลูก
นี่
เอาเอาเป็นนั่งรอแป๊บป้าจูทำคลิปแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
เนี่ย เก่าใหม่ดูใส่กันได้เนาะค่ะพ่ออวยพร เอฟ ซี มีโชคมีลาภเนี่ยจ้ะพ่อวันจันทร์
งวดว่างั้นก็ขอโทษ เอฟ ซี เขาตะเลขวิ่งเลขไก่กับหลักร้อยเลขไก่ อยู่ในตารางมันบ่มีหนึ่งก็ขอโทษ เอฟ ซี งวดนี้คือว่าสิบ่พลาดดอกงวดนี้ ก็ขอให้ เอฟ ซี ไอ้แก้เอาทุนคืนมีกำไรพร้อมกับสองตัวพารวยคือเก่าละ เอฟ ซี ก็ได้
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะพ่อค่ะที่แบ่งปันแนวทางฝาก เอฟ ซี แฟนช่องของโจพารวยค่ะพ่อ ขอให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงเลยเด้อพ่อเด้อให้รวยๆนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะพ่อค่ะ ก็เป็นแนวทางของพ่อเต้าแล้วค่ะลาวเพื่อนบ้าน <laughs> ไปแล้วมั้ง ลาวเพื่อนบ้าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุภูสุคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดขอให้ข้ามโค้งได้แตกสามตัวสองตัวนะคะซื้อลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ เฮงๆปังๆรวยๆมันๆเด้อสุบูสุคนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ